เราชอบความตลกเงี้ยเราก็เริ่มจากการที่พอถ่ายหนังสั้นกันหรืออะไรเงี้ยเราก็มาเป็นนักแสดงไง
อ่า อ่า อ่า
แสดงในกองถ่ายของเพื่อนๆกันเองนี่แหละ
อ่า
พอแสดงเสร็จปุ๊บมาทำหนังล้อเลียนใช่ไหมเราก็ได้แสดงอีก
อ่า อร่อยดีอ่า
ทีนี้พอแสดงเสร็จปุ๊บมีวันหนึ่ง
อือฮึ
ไป casting
cast อะไรบอกได้ไหมโฆษณาอะไร
cast หนังตอนนั้นเป็นหนังหมูมั้งไอ้บ้าเดาทางไม่ถูกจริงตลกรุ่นนี้
หนังภาพยนตร์เข้าโรง เหมือนกัน <laughs> โอเค
ที่
หนังภาพยนตร์
เป็นภาพยนตร์
ครับภาพยนตร์
ชื่อเรื่องว่า Top Secret วัยรุ่นพันล้าน
เฮ้ยคุณไป cast เป็นเถ้าแก่น้อยเหรอ
มุกปะเนี่ยนี่มึงจะส่งให้กูปะเนี่ย
ไม่มุกตอนนั้นนะพีทพัชระเขาให้เล่นเป็นเถ้าแก่น้อย
โอ้แม่งส่งมาซะแรงเลยเฮ้ยคุณไปแค่เป็นแบบต๊อปเถ้าแก่น้อยในใจตอบกูจะเป็นสาหร่ายเรื่องไงล่ะ
เสร็จจากตรงเนี้ยรบกวนแอดมินฮะหาคลินิกล้างแผลให้กูแถวนี้หน่อย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยสัมภาษณ์แบบขำไหลฉีก
ไอ้เหี้ยจริงไอ้เหี้ยจริง
โฟร์ขำไหลฉีด
ไอ้สัตว์เจ็บจริงเช็ดแค่แผลยังเย็บไม่ทันสมานตัวหาแตกไป cast เป็นเถ้าแก่น้อยอ่ะ
ไป cast เป็นสาอะไรของกูเนี่ย ไป cast เป็นเพื่อนของต๊อป
อ๋อไอตัวที่เรียนอยู่ในห้องเรียน
ถูกต้อง
อ่าโอเค
แล้วทีนี้คือไป cast ก็ไป cast ปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าไม่ได้
อ่า
ทีนี้โทรศัพท์สายหนึ่งโทรมา
อ่าฮะ
เขาบอกว่าตอนนั้นประมาณสักเที่ยงคืนแล้วจำได้ไหมโทรมาดึกมากไม่เรานอนแล้วโทรมาเสร็จปุ๊บฮัลโหลเป็นเสียงผู้ชายโทรมาเราก็เฮ้ยฮัลโหลครับงงเงี้ยฮัลโหลครับสั่งแก๊สหน่อยครับ
ครับ ไม่ใช่ดิเขาโทรมาติดต่อให้ไปเล่นละครไอ้ซีรีส์อ่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าหยอก
อ๋อ
เขาก็บอกว่าหยอก
ไอพี่คนนี้อยู่ไหนนะยังอยู่ GTH อยู่ไหมยังอยู่นะยังอยู่ใน
ยังอยู่เขาบอกว่าน้องเจแปนใช่ไหมครับ
อ่า
คือน้อง cast ผ่านนะ
อ่า
คือพี่ยงเลือกให้เราเป็นหนึ่งในนักแสดงของ Top Secret วัยรุ่นพันล้าน
อ่า
ดีใจแบบ
อ่า
เฮ้ยตอนนั้นน่ะสมัยนั้นน่ะใครแม่งได้เป็นนักแสดงของ GTH อ่ะ
อ่า
เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
แม่งคือที่สุดแล้วเพราะตอนนั้นมันคือ SuckSeed เสร็จปุ๊บ
แม่งคือที่สุดแล้ว
SuckSeed ที่แม่งดังทั้งประเทศต่อมาคือ
โอ้โห
Top Secret เลย
แฟนฉันตั้งแต่แฟนฉันมาแฟนเพื่อนแฟนฉันมาอะไรอะรักสามเศร้าอะไรใช่ไหม
อ่า
มีหมดอะคือดังมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือค่ายหนังในดวงใจแล้วเราได้เล่น
อ่า ค่ายหนังในดวงใจคือ GTH และค่ายมวยในดวงใจคืออะไร
อะไรปอพุ่งเผาปะ ปอพุ่งเผาปะ อะไรขึ้นต้นว่าปอกูก็นึกว่าไปค่ายมวยไปหมดอะ
กู กูไม่แก้ด้วยเหี้ย
ใช่ไหมปอกุ้งเผาปะ
กับ ครับปอกุ้งเผาครับพี่ใช่
นั่นแหละแล้วทีนี้เราก็ไปเจอพี่ยง
ค่ายมวย อ่ายงทรงยศใช่คนนี้คือผู้กำกับมือหนึ่งของ
พี่
GTH
ชงปะไม่ได้ชง
ไม่ชงโอ้ย
ในสตูเนี่ยมึงคิดว่ามันชงให้กูไหม ยงทรงยศเนี่ยมันมายงทรงยศจะไปยงไหนล่ะ ก็พี่ยงแล้วที่เขาบอกว่าตัวละครนี้สำคัญกับเรื่องนี้มากนะเพราะว่าถ้าสมมุติไม่มีไอ้ตัวเนี้ยก็คือในเรื่องชื่อว่าแจ็ค
ครับ ครับผม อ่า อ่า
ถ้าไม่มีไอ้แจ็คเนี่ยก็ไม่มีท็อปที่เป็นท็อปสาหร่ายเถ้าแก่น้อยปัจจุบันนี้เพราะว่าเขามีตัวตนจริงๆ
อ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วคือเป็นคนที่แบบว่าคอยอัดเสียงคอยแบบช่วยท็อปตอนเรียนตลอด
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราภูมิใจ
โอ้ยตัวนี้คือเป็นตัวส่งเรื่องเลย
ใช่พูดไป3 คำมั้ง
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ นะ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 